ช่างสุขสันต์ครบเครื่องเรื่องแอร์บ้าน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผม ผมอยู่ ที่หนองแคนะครับผมแถวๆหนองแค ก็อันนี้ผมมาติดตั้งแอร์เป็นแอร์เก่านะครับ ในโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ แต่บอกว่าหน้างานนะครับ ก็จะเป็นที่พักนะครับ จะเป็นที่พักเห็นไหมที่เขาสร้างใหม่นะครับ ที่เขาประกอบใหม่เออข้างหลังข้างหลังข้างหลังเออ นะฮะ ก็นี่นะฮะ สามตัวนะครับ ซึ่งท่อยาว ประมาณเครื่องละแปดเมตรนะครับ เพราะว่าต่อจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ของ Haier นะฮะยี่ห้อ Haier อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็จะล้างทีหลังนะ เพราะว่าตอนนี้คือน้ำไม่มีฮะ น้ำไม่ไหลนะฮะ น้ำไม่ไหลก็เลยต้องล้างทีหลังนะครับ ก็วันนี้ต้องทำให้เสร็จนะครับ แล้วก็จนช่วงบ่ายประมาณบ่ายสาม ต้องไปย้ายแอร์ที่เอาไปติดตั้งที่ ที่อื่นนะครับ วันนี้ก็ รู้สึกว่าจะประมาณเที่ยงแล้วเที่ยงครึ่งแล้วฮะ ทุกคนคิดว่าจะทันหรือเปล่านะครับ ก็อัปเดตกันนะครับ อัปเดตกันนะครับ ใครที่ติดตามช่องเอ่อช่างสุขสันต์เครื่องครบเครื่องเรื่องแอร์บ้านก็อย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่ง และกดอ่ากดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะฮะ สังเกตไหมฮะทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าข้างบนเนี่ยเขาประกอบยังไง แล้วลักษณะที่พักของเขาเนี่ย จะร้อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะไป
อยู่เมืองฟ้ายังมีน้ำฝน อยู่เมืองคนพัดมีนางฟ้า เทพองค์ใดส่งเจ้าลงมาหรือ เจ้าตกสวรรค์มา เห็นเจ้าอยู่คนเดียวแบบนี้ หวังว่าแฟนเจ้าคงบ่มี และมันคงเป็นเรื่องที่ดีละที่เฮาได้พบสิดีเนาะฮักเจ้ามันคือสิดีเนาะมีเฮาสองคนเป็นแม่พ่อหนึ่งเรื่องที่อยากจะขออาย ก็ขอเพียงเขาสินุ่มเนาะแก้มเจ้ามันคือสินุ่มเนาะได้กอดเจ้าคือสิอุ่นเนาะที่เว้ามานี่ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันได้ฮักแล้วอายสิหอมคันได้หอมแล้วอายสิกอดคันได้กอดแล้วอายสิบอกว่าฮักน้องนางตลอดเวลาคันหน้าเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกาย เป็นแบบนั้นมาอยู่กับอายเวลาเหงาใจออกมากอดกันคันได้ฮักแล้วสิถนอมค กันได้หอมแล้วอายสิแพ้
นี่นะฮะก็ยกแอร์ขึ้นมาละนะฮะเครื่องหนึ่ง นะ ต่อไปอย่างนี้เลยฮะ คืออยากจะบอกว่าผนังเนี้ยเป็นผนัง นะผนังสำเร็จนะครับแต่ว่าข้างในบุด้วยโฟมนะครับ แล้วข้างบนนะเป็นหลังคาเป็นนั้นชีตแต่ก็ หุ้มฉนวนเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆเลยถ้าหากบ้านเรานะฮะบ้านนอกนะฮะหรือไม่ที่ไหนที่พักนะครับหรือแคมป์คนงานเนี่ยใช้แบบเนี้ย คือไม่มีโอกาสได้ร้อนเลยไม่ร้อนเลยฮะคุณผู้ชม บอกได้เลยว่าไม่ร้อนฮะอากาศเย็นมากนะฮะคือข้างในเนี่ยสุดยอดมากนะครับการออกแบบของเขา นี่โครงข้างบนนะฮะ อันนี้คือสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะสไตล์ญี่ปุ่นโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตยกเครื่องขึ้นแล้วกัน โอเคฮะใส่เรียบร้อยนะครับ ก็ ข้างนอกนะครับ ก็จะเอาแคมรัดเฉยๆนะเพราะว่า เขาเน้นการใช้งานนะครับ โอเคประมาณนี้ คืออยากจะบอกว่าทุกคนครับคือผนังเนี้ย มันไม่ร้อนนะฮะคือคุณไม่ต้องแบบเปิดแอร์ก็ได้คือเอาง่ายๆคือถ้าติดแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เนี่ย ยังไงก็เอาอยู่ครับเพราะว่าอุณหภูมิข้างในเนี่ยโดยรวมแล้วนะ คือ มันไม่ร้อนครับ ซึ่งแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ทั้งหมดสามเครื่องข้างบนเอาอยู่แน่นอนครับยังไงก็หนาวนะฮะ เพราะว่าส่วนตรงไหนที่นี่เขาจะฉีดโฟมนะฮะ ตามรอยพวกเนี้ย นะฮะเขาจะฉีดโฟมทั้งหมดเลยนะครับ ตามรอยข้อตรงข้อต่อนะเขาจะฉีดโฟมนะ โอเค พื้นข้างล่างนี่เป็นพื้นไม้ นี่เห็นไหมอันนี้เป็นลักษณะนี้นี่นี่ผนังนะฮะ อันนี้คือผนังของเขานะ อันนี้แผ่นอลูมิเนียมอุด ด้วยโฟมนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เฮ้ยซึ่งมันน่าสนใจนะเว้ยคือแบบว่าซื้อ ไออลูมิเนียมแบบนี้มาก็ได้นะ เสร็จปุ๊บไง ก็ใส่กาวนะฮะติดกาวแล้วก็ซื้อโฟมแผ่นอย่างเงี้ยยาวๆอย่างเงี้ยทำได้นะ ใครที่อยู่ที่บ้านนะฮะสามารถทำแบบนี้ได้ก็หาซื้อไอ้นี่มานะครับอลูมิเนียมนะฮะ แต่ความหนาก็หนาหน่อยนะครับ ผมคิดว่าน่าได้แหละเอาเนาะโอ้โห นะไม่ร้อนด้วยทุกคน ดูข้างบนเดี๋ยวตรงนี้ช่องว่างนี้เขาคงทำเป็นอุดๆนะฮะ <laughs> โอเค โอเคครับคุณผู้ชมครับยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลุยงานต่อแล้วกันนะครับถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศนะสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยหรือว่าจะแอดไลน์ที่ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายฮะ